สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ปีน้อง ที แอล แอล ที อีกแล้วนะคะ
สบายด
สบายด
ี เอาสีวัสดีครับนะ <laughs> สบายดีของแม่ตอนนี้
<laughs> ลืมบ่ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องทีแอ
แม่ปีน้องทีแอ
ล
ล และน้อง แอล ที
ผู้ใดนี่
เฮ้ยไม่ก่อกระแสแน่ <laughs> บอลเป็นพ่อคำตะกาครับ <laughs> ก่อกระแสไม่เป็นตอนนี้
ปะกับลุง
หืม
วันนี้จะพาไปเบิ่งหมูเพราะว่าหมูท้องแล้ว
อ่า
บ่ท้องยักโตละ
โอ
ท้อ้งสาม
เสียงเปลี่ยนมาเลยบ่ลูกเป็นวัดเบิด
เสียงเปลี่ยนน้องทีแอลบ่สำบายเป็นหวัด
น้องที่เอลน้องเอลที่เป็นเบิดเฮือน
ปะกับลุงมื้ออื่นเราจะได้ไปโรงเรียน
เป็นเบิดเฮือนยกเว้นน้องปินน้องปินบ่เป็นภูมิดีกว่าหมู่
บ่ บ่เป็น เป็นโควิดช่วงเป็นโควิดก็เป็นซาก่อนหมู่
อันนี้ก็บ่แม่นโควิดรอบสองเนี่ย
ใคร
บ่ได้ตรวจติ เป็นหวัดซื่อๆดอกอากาศเปลี่ยน
บ่ตรวจดอก
มื้อนี้ก็ฝน มื้อตอนเช้าน่ะแดดแรงแดดคักเนาะ พอช่วงบ่ายมาฝน ฝนตกตอนนี้ก็อากาศก็ชุ่มชื้นดี
เอาน้องไปใช้สั่น
น้อง
โอ้
น้องนอนหลับ
นอน
น้องนอนหลับบ่
เดี๋ยวพาป้ากับลุงไปเบิ่งหมู
ไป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 พอบ่ไปเด้อ
เจ้าอาละวาดน้อยนอนหลับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเจ้าอาละวาดก่อนก่อนลงไปเบิ่งหมูเนาะ เจ้าอาละวาดน้อย นอนหลับนอนดีปานหยังไว้ต้องเพ่งต้องเพ่งใส่อันมอเตอร์กลวยเอา นึ่งข้าวปะไว้ทางในแล้วกวยต้องเซ็งต้องเซ็งนอนหลับเพิ่นอยากนอนแฮงบ่นี่ไปเล่นในบ้านไปเล่นในบ้านมา อุ้มมาตั้งแต่ทางในอยากนอนแฮงนอนดูดลิ้นเจ้าของไปเดี๋ยวพาป้ากับลุงไปเบิ่งหมูดู
ใส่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 
ไปเบิ่งหมู
เป็นเช้าแล้ว
ใส่หมูโอ้ยสาวพอ
น้องทีอ่ะน้องอาทีนอนหลับอืมน้ำเราก็ยังเต็มสระลดลงจักหน่อยเพราะว่าเฮ็ดได้ปากท่อหั้นแล้ว
อันนี้ไม่ประดับ
ต้นไม้ประดับ
ไม่ประดับของโคกน้องหน้าครับ
อืมอีหยังมันคือเป็นใบซิกแซกจั่งซี้
พันหางกระรอกภูพาน
บ่
สกลนครนี่ไปเสวนาเรื่องกัญชามากก็เลยได้มาถูกต้องตามกฎหมายแล้ว มีใบอนุญาตปลูกถูกต้องตามกฎหมายนี่
ปลูกได้จักต้นของเรา
มาปลูกได้
สามต้น
ยี่สิบต้นบ่ขอมา
สามต้นแม่
อืม ตอนนี้พาป้ากับลุงย่างไปเบิ่งหมู หญ้าก็เริ่มยาวอีกแล้ว เพราะว่าฝนตกยามนี้โอ้ย
เดี๋ยวจอนนี่มือปราบหยางมาใส่กัน
อืม เดี๋ยวให้จอนนี่ตัด
มือปราบหญ้า มือว่านกับมือปราบขั้วมือปราบหญ้า
คันยาวหลายมันสิตัดยาก ต้องให้มันยาวจะน้อยเพราะว่า
ลุงจอนนี่มาตัดแล้ว
เลขสอง
ช่วงช่วงนี้มันฝนมันตก
มันเป็น อ่ะมันเป็นเลขสามแต่เอามือมาบังกลายเป็นเลข
ดุหญ้ามันก็เลยเกิดเร็ว อืม
นี่มันมีอยู่สามนิ้วแล้วเอามือมาบังกลายเป็นเลขสอง
ว่า ห้าลบสามเลยอะไรบอกป้ากับลุง
ห้าลบสาม
ห้าลบจ้ะ
มีเงินอยู่ห้าบาทซื้อขนมไปสามบาทหนึ่งสองสามเหลือสอง
เก่งมาก
ห้าบวกสองหรือเปล่าเนี่ย
ห้าบวกสอง
ห้าบวกสอง
หาไว้ในใจชื่อมาสอง หาแล้วก็ หาแล้วก็หกเจ็ดแปดเก้า
คือสิหลายแท้
ห้าบวกสองไหม
มีผักกะแยงนาพร้อม
ได้เจ็ด
โอ้ยมีแต่ผักกะแยงนาแน่น เดี๋ยวน้องเป็นสิขุดเอาไปปลูก หลายคัก
แม่ถ้าแม่ว่าไว้ขี้หลังนะ
ฮะ
ถ้าแม่ว่าไว้ขี้หลังนะ
ให้ขี้หลังบ่
เย้
เขาเขาคือบ่อันเขียวไอ้นี่ เขาบ่เขียวเนาะ เขาเหลือง
มันแตกกอ
ปะ
โอ้ต้นกล้วยนี่คือขึ้นแบบนี้คือว่าปลูกไว้สองต้น
กำลังติด โอ้อีกสองปีทางหน้าพุ่นละต้นไม้จังไง เพราะว่าเอาต้นน้อยมาปลูก ตะไคร้ค่ะพุ่นนะกอท่วมหัวน้องเหี่ยวน้องเหี่ยวไปยืนมึงด้วย พี่แม่โล
เข้าได้ ตัวนี้
พี่
ตัวนี้
ท่วมหัวน้องเหี่ยว งามคัก บ่ได้ตัดไปขายมีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ ตัดไปส่งตลาด มีแต่ก้อนใหญ่ๆ
ปั๊บปั๊บปั๊บลูก
ไป
ได้เลย
ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปพร้อม
เสียงนกพร้อม
อืมบรรยากาศดีแฮง ทางหลังสวนเรา พี่น้องได้ยินเสียงเขียดบ่ เสียงเขียดเอ็ดเอ็ดเอ็ดคิดฮอดยาม นอนนาแม่ไปนอนนากับพ่อกับแม่
อยู่ประเทศลาว
ตอนยังน้อย เสียงเขียดเอ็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 ด คิดฮอดบ้านขนาดเลย ได้ยินเสียงยังเลย
บอกกับลุงใกล้จะฮอตคอกหมูแล้ว
ได้ยอดคอกหมูแล้ว คอกหมูอยู่ท้ายสวน
เขาสวนติดทาง
โอ้ฟังเสียงเขียดเทียว
อยากกินกบอ่ะ
เอามื้อนี้กินป่นกบแล้วมื้อนี้
วัน วันกบอุ้ย
พากัน
เมื่อกี้เราเห็นกบกระโดด
บ่
มีปลากับลุงได้ยินเสียงปะ มาถ่าแล้วปลากับลุง
มาทาแล้วพุ่นนะจ้องทาแล้ว
จังถ่านะปะ
เกลือแล้วมื้อเช้านี้ก็มาเกลือแล้วเดี๋ยวตอนแรกค่อยเข้าไปเอาอัน
จังลองเจ้าฮือวังชาวมาขึ้น
น้ำ น้ำก๋วยเตี๋ยว มาผสมทำให้
วังชาวมาขึ้นจังลองเจ้าฮือ
เพราะว่า เพราะว่าป้านกขายก๋วยเตี๋ยว ก็เลยสิไปเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวมา
แม่ตัวใดทอง
ผสมทำให้กินเพราะ
ตัวใดทอง
โตที่ได้ลุกก้อนหมู่นะท้องอีกแล้ว
เอาเหรอ
ใกล้สิคลอดแล้วอูดอูดอูด
ยังมาอด
วายวายจับหมูไปล้างเด้อ มีท้องอันนี้มีหยัง
มีทองมีซุป อุดอู
ตัวนี้ท้องอีกแล้ว เบิ่งจังสิคือยังจ้อยเด้ค่ะเบิ่งลงจังสิคันเบิ่งทางข้างน่ะมันสิอ้วน
อุดอู
หมูเอาก็ยังคือเก่าสี่โต
ลงไปเลย
กับหมูน้อยสองโต
แม่มึง
ใกล้สิได้ลุกอีกแล้ว
แม่ตะกี้ลูกหมูเฮียไปหลายตัวเลยได้ตอนนี้เหลือแค่สองตัว
เออหมูมันเหีย
สงสัยคนมาลักเก่า
บ่แม่นคนดอกคันคนเขาสิเอาอย่างตัวน้อยๆ เขาก็ต้องเอารุ่นนี้แหละเนาะ
อ๋อ รุ่นแบบเนี้ย
อือเขาก็
แต่ว่าน่าจะเอารุ่นนี้
ต้องเอารุ่นใหญ่แหล้วเนาะเอาอย่างเทื่อละตัวสองตัวคันแม่นคนมาลักกะ
ลาวาน่าจะเป็นโตอีหยังสักอย่าง
บ่
อุด
เดี๋ยวจะให้บ่าวนิพนธ์ไปเอา น้ำก๋วยเตี๋ยว มาผสมห้ำเกลือ
แมน
น่าจะบ่แม่นคนลักดอกคันคนลักเขาต้องเอาตัวใหญ่แล้วก็ตัว ตัวกลาง เพราะว่า คันคนลักเขาสิมาลักอหย่างเทื่อละตัว เทื่อละตัวสองตัว
เทื่อละโตสองโตสามโตสี่โต
แม่น เมียเทื่อละตัวสองตัว
แม่นปะกับลุง
ย้านแม่นงูไปจั่งซั้นล่ะ
ปะกับลุง
คันสิเอากล้องวงจรมาปิดกะมามาติด ปิดไว้เบิ่งกะ อ่ามันอยู่ไกลเรือน Wi-Fi มันบ่ฮอด คันเราสิซื้อแบบโซลาร์เซลล์มันก็แพง ก็เลยบ่รู้ซ้ำว่าอิหยังเอาไป
ปะกับลุงปะกับลุงรู้บ่ หมูอ่ะมันอ่ะรู้บ่มันอ่ะมันจะมีอันนั้นพร้อม
มีหยัง
มีลายลายอ่ะมันมีสองตัวแต่ว่า
อ๋อ
มันเหี่ยไปตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เหียสอง
บอตัวใหญ่
เอาให้ปู่ไปเลี้ยงเด้
ตัวใหญ่ๆที่มีลายลายสามตัวแต่ว่ามันเหี่ยออกไป
อืมแบ่งเขาเจ้าไปเลี้ยงเด้สองตัว
จะแบ่งให้เอา
เอาก็แบ่งไปเลี้ยง
แต่หมูตัวน้อยที่คลอดแรกๆอะแม่
โอ้ยสะอ่อนตะไคร้อยู่นะพี่น้อง หัวซ้ำใหม่โป้มือโป้มือนี่แหม พุ่น งามแฮง บ่ได้มีเวลามาตัดไปขายไปส่งเขาเจ้าอยู่ตลาดนี่เขารับเด้นี่
ปักกับลุงปักกับลุงหมูที่คลอดตัวแรกและก็ตัวที่สองอะตัวที่สองตัวน้อย
หืม
และมันมีตัวอีหยังกะบ่ฮู้มาลักเอา
บ่
แมน
เหียเทื่อละตัวสองตัว
แมนแล้วก็เฮียไปตอนกลางคืนปักกับลุง
อืมสิ
มาเบิ่งตอนเช้าบ่เห็น
ยามเว็นก็เหียคือกัน ตอนนั้นน้องปิ้นลงมาเกลือ ตอนเช้า แล้วก็ตอนแลงค่อยลงมาเกลือจังซี้ ลงมาก็เหียอีกเอา คนนี่หยังคือสิมาลักฮอดไอ้ ยามเว็นคันแม่นคนก็เนาะ น่าจะบ่แม่นคนดอก เป็นหมาบ่หมาก็น่าจะเข้าบ่ได้นะ คันเป็นหมามันต้องเข้าไปกัดเบิดเลย เข้าไปกัดทิ่มไว้ อันนี้มันเหี้ยไปเลยเทื่อละตัวสองตัว
เราว่าเป็นงูเนี่ย
อืม
งูตัวใหญ่ๆอ่ะที่เลื่อยเขา
บ่
แต่มันจะเลื่อยเขา
โอเคไปเขาย่างขึ้นไปหาน้องเอทีย่าน้องเอทีให้
แม่ มันจะเลื่อยเขาแม่
เพราะว่าให้เบ้านิพนธ์เบิ่งให้ น้องไม่ใส่น้อง
งูจะเลื่อยนอนนอนหลับ
น้องนอนหลับ นอนสบายเป็นยังละ
แม่
นอนอยู่อู่ กวยเต้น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 อยู่หั่นบ่
แต่ว่าเขาไม่ได้กวยเพราะว่าอูไฟฟ้ากวยเอง
อ
ว้าว
มอืเตอร์
ม บ่
มอเตอร์กวยเป
ใกล้เป็นหวัดนะใกล้สิเซายัง
ยัง
ป้ากับลุงว่าดีไวๆเด้อ
ค่ะ
ช่วงไอ้ น้องเอลทีเป็นหวัด ช่วงคืนแรกสองคืนแรกอะบ่ได้นอนเลย ตาจนโปเบิด
ตาละ
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกอ่อน
จอยลงจอยลงผู้ใดกัน
แม่ก็จ้อยลงจ้อยลง
และตาขอบดำเหมือนหมีแพนด้า
ทั้งพ่อทั้งแม่ กวนผู้เดียว
อืมเบิ่งดู วันแต่เจ้าอาละวาด
ว่าจะ วันจะอหย่าง
กินแซ่บนอนหลับ
ตันเล็กตันเล็ก
ช่วงมันเป็นหวัดน้องปิ้นบ่ได้นอนเลยงอแงให้อยู่เบิดคืนสองสามคืน บ่ได้นอนเลย
แม่น
ตาจนโปพุ่นน่ะ
ขอบตาละดำเพราะว่าน้องไห้ละ
บ่
เอ้า
รำคาญละบ่ได้นอน
อืม
ว่าโอ
น้องให้ผู้ใดก็ตื่นเบิดวะ
้ย
แม่น
บ่มีใครได้หลับได้นอนเลย
อืมกับแป้งพ่อป่ะนี่ กับแป้งพ่อป่ะนี่
โอ้ขาดเจ้าอาละวาด เจ้าอาละวาดนอนอยู่อู่พุ่น
แม่น
ขาดน้องเอลที บ่ได้อยู่พร้อมหน้าเลยน้องเอลทีบ่ อ่ะฝากช่องหน่อย
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้อง TL ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะและก็ช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า
โอ้ บ่ วันน่านึกว่าลืม
ยังมีอยู่บ่สองวันนิพนธ์
นึกว่าลืม
ม
ต้นสังกัดแล้วโอ้นึกว่าลืมสังกัดเก่าแล้วโอ
ี
บ่แม่น้ไอ้อันนั้นขึ้นเบิดแล้วบ่สองบ่าวนิพนธ์
ย เบิด เบิดสัญญาแล้วย้ายซ่องใหม่นี่ โอ้นึกว่าลืมกันแล้วโอ้ยังบ่ลืมจ้านี่ใหญ่สังกัดใหม่ละใหญ่ค่ายละ
พี่พี่น้องว่าต้องให้ค่าตัวเด้อว่าซั่น
ใหญ่ค่ายใหม่ละ
ไปถ่ายนำยามใด
ยังลืมค่าย ว่าใหญ่ค่ายใหม่ละยังนึกว่าลืมค่ายเก่าละยังบ่ลืมวะ
อ่าเดี๋ยวจ้าไว้พอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืม
ใกล้ๆขึ้นแล้วใกล้ๆขึ้นแล้วช่องพอ
กด ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สบายด
สบายดี
โอ้สวัสดีครับ
ย
บ๊ายบาย